แต่หมึกเนี่ยตัวตัวในไฟที่แม่นสัตว์วัดกับปืนได้หมด
วนอยู่วนอยู่วนอยู่
เห็นไหมสไตล์แม่งแตกต่างกันจัดดูดิ
มันเขาพี่
มึงยิงโดนได้ไงวะถ้ามึงยิงโดนนี่ก็ไม่ใช่คนไรสัตว์
ลงไปหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยภาพลายขนาดนี้
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ผมหน่อยฟังผมหน่อยดันขึ้นไปซ้ายหน่อยตรงตรงเนินนะเพื่อนโดนซ้ายเนินซ้ายเนิน
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ซ้ายเนินซ้ายเนินเพื่อนเอาออกซ้ายเนิน
ออกมาซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ขึ้นบนตึกไงรอจบรอรอหมดเวลาก็ขึ้นบนตึกมันมันขึ้นมาก็ยิงมันล่วงตึกสูงสูงมันมีอยู่เยอะ ในเมืองอะ เคนก็ได้อยู่บนเคนอย่างเงี้ยไฟกับแม่งบนเคนอะ เออสมมติเขาว่าเมืองเราเราชนะเขาอย่างเงี้ย ก็ไปเมืองสตาร์กูก็ขึ้นบนตึกชนะเลย <laughs> หยอกหยอกนะฮะ
จริงครับ
ติดเล่นอย่างเงี้ยติดเล่นอย่างเงี้ยไอ้เฟก
ไอ้เมิร์ฟมาโจกูเจอกูเจอเลยมึงไงเมิร์ฟ
ไปก่อน
แต่กูหายตอนนั้นอ่ะ
ฮัลโหลสกายกับแก๊งไหมเนี่ย
เขาเขาเรียกพี่เกมสกายโอเวอร์
เย้เย้พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึก
ตอนนั้นไดมอนเฮดจะตีกับใคร
เย้
เออกำกับมาจริงก็บอกกูละกัน
ไม่มึงมีไม้อย่างเนี้ยมึงอยู่เนี่ยมึงมีไม้อย่างเนี้ย
มีเพื่อนรักกูจัด
ฮัลโหลไอ้พวกมึงถามไอ้มันมีไม้
เปิดกล่อง
เฟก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 ไอ้สกายเล่นสองปีมาพร้อม
ปีหนึ่งไปไกลๆเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นสองปีแม่งมีแต่มีดไอ้เหี้ยสกายไอ้สกายเล่นสองปีมาพร้อมกูเลย
แล้วแล้วเฟกอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวหลังจอดเนียนอ่ะมาพร้อมกูเลยนะเว้ยแต่งงจัดสองปีแล้วมีแต่มีดงงจัดเลยด่า
ไม่ก็มันเล่นมีดเก่งสุดแล้วมันก็เลยมีแค่มีดไง
มีแค่มีไม่พอมีนี่มีสินด้วย
อ๋อไปเวเซียนมีดไป
ฮัลโหลนี่สินบวกกันกี่ล้านเนี่ยบอกไปดิ
ตายคนแรกเนี่ยของพี่หมึกหกแสน
พี่หยินกี่บาท
ไอ้กัปตันโหดมากรีเฟกไปรุ่นถ้าถ้าเทียบถ้าเทียบนะ คนยิงแม่น กับคนเนี้ยเอาคนนี้ไม่แม่นเลย ยิงไม่แม่นเลยผมชอบคนนี้มากกว่า ผมชอบคนนี้ แต่ถ้าเป็นห้าห้าแบบ ซี เอส โก อ่ะผมผมชอบคนแม่น แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมชอบคนนี้ ชอบคนนี้ มันเก๋าอ่ะ หมึกไงแม่นอ่าใช่หมึกหมึกมันแม่นมันก็ฉลาดด้วยนะไอ้หมึกอ่ะ แต่ถ้าถ้าในส่วนตัวผมผมชอบคนนี้ หมึกมันของจริงอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันอีสปอร์ตมันลงอีสปงอีสปอร์ตมันของจริงอยู่แล้วมันการันตี อย่างไอออนเนี่ยไอออนก็ของจริง ออนเก่งแต่จะให้ออนมันไปสั่งคนสี่สิบคนสั่งปืนแบบห้าคนหกคนมันมันยากครับเพราะว่าออนมันเล่นกันอย่างเงี้ยมันก็รู้จักกันนึกภาพไหมครับในในอีสปอร์ตสิบสองคนมันก็มีชิโร่ กับใครวะไก่มาดีที่มันต้องสั่ง มันมีแค่สองคนไงมันไม่ได้แบบแบบสี่สิบคนแบบเนี้ย
บ้านแม่งเหมือนมีอะไรคาใจกับพี่เกตเลยนี่หว่าแม่งเอาแต่กับพี่เกต
ไอ้ที่ออนแบบแม่นแม่นสู้ไอ้หมึกได้ผมว่าไอออนอะ วัดกับไอ้หมึกได้ ผมกล้าพูดเลย ไอออนก็ไม่แพ้ใครจะให้มันเป็นนักแข่ง แบบว่าพวกเขาตรงเคาน์เตอร์ผมว่าน้องผมก็ไม่แพ้ใครอะแล้วถ้าถ้าเอามันไปแข่งอะ ไอจุกอะไปไกลตีเลยจุกอะ โง่ เก่งแต่โง่อะ ผมชอบคนเก่งก็ฉลาดด้วยแต่เก่งแต่โง่ผมไม่ค่อยชอบอะ จริงๆเก่งแต่โง่ไม่ค่อยชอบอ่ะไอ้เชี่ยจุกเก่งนะเว้ยยอมรับนะอ่ะทุกคนยอมรับไหมว่ามันเก่ง ยอมรับนะเว้ยแต่บางจังหวะแม่งโง่โง่โง่ชิบหายอ่ะไอ้เหี้ยโง่แบบโง่ดักดานอ่ะ โง่มากอ่ะเอาจริงๆมันเก่งนะเว้ยเกมปืนมันเก่งยิงเก่ง แต่หลายๆอย่างมันมันโง่ไปหน่อยไอ้จุกอ่ะ ทุกอย่างมันเก่งหมดไอ้จุกอ่ะผมผมยกให้นะ อยากให้ผมได้แบบปืนน้องเป็นไงบ้างไม่ได้ไปหาหรือว่าน้องว่างๆเดี๋ยวไปหาหน่อยลูกเป็นไงบ้างคิว
ฮัลโหลพี่ตอน
สบายดีนะ
เล่นพี่ตอน
เดี๋ยวเอาของเล่นไปให้หลานหน่อย
เขาจะโยนอ่ะ
หลงไม่ตรงไหนวะกูรำคาญแล้วไอ้สัตว์
ครับ ตอนนี้อยู่สามแยกบอลส้มพี่
เดท
ไอ้แฟงเหรอ รู้มืออยู่ไอ้แฟงมันเก่งแต่มันก็โง่หม่งไม้ไง บอลโชว์ไง เฮ้ยมันไม่ได้เก่งหรอกมันคือบอลโชว์
ฮัลโหลมันก็
สบายดีลูกอยู่ อ๋อไว้มากทมได้เลยน้องชายตอนนี้พี่อยู่ไหนกันเนี่ยไปเที่ยวหรือว่า เอ็งอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ไหนเนี่ย
เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ที่พี่ถ่ายให้น้องชายดูอะ
อืมโอ้
ข้าวเหนียวน้ำตกเลยละกันหวานเจี๊ยบโมเย่
เออดีนะมีมีหมูน้ำตกมีอะไรอย่างงี้มีหมดเลยไหม
ผมเหรอผมคิดว่าผมเป็นสไตล์คล้ายๆคนนี้ ผมสไตล์คล้ายคนนี้ สไตล์คล้ายแต่ผมจะอินดี้ไปหน่อยบางจังหวะที่แบบแบบบางจังหวะบางทีก็ไม่สนเพื่อนอ่ะแบบขี้เกียจอ่ะเหนื่อยผมก็เลยไม่ไม่ไม่นี่ เวทเหรอเมสซี่ไง เวทอะ มันเก่งทุกอย่างการันตีอยู่แล้วน้องผมอะ ผลงานมีให้เห็นครับ สำหรับไอเวทอะ
รอดไหมฮะสมิธโลเปสกับพีดุยครับ
ตีเหรอ ไอเชี่ยตีอะ อีที่เอาใครดีวะแป๊บนึงคิดก่อน นักบอลที่มันบ้าผู้หญิง อืมอืมใครวะไม่ค่อยรู้จักด้วยเลย โดนันนิโญ่แล้วกันไอ้เหี้ยกูให้ตีคือโดนันนิโญ่ ไอ้ตีอะ อ่ะผมให้ตีเนี่ยเหมาะสมกับโนเนนิโยที่สุดละ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้พวกเรายิ้มนึกภาพปะ แต่มันแต่ก็บ้าผู้หญิงไปหน่อย
เองครับ
ก็พอบอกสภา
มาแล้ววะ
ตรงนี้รู้
เอานี้ก่อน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 
สมัยตอนนี้ยังไงครับสมิธโลเปสเอ้ยพีดุยมาอย่างนี้โหไฟนี้เอาอีกครั้งนะครับจะเป็นการ
คนนี้จะเข้าช้าผมว่าคนนี้จะเล่นเล่นแบบช้าๆแต่ว่าเข้าไปยิงรอบวงหน่อยผมว่าคนเนี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเบอร์เก่ามึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเข้าวงไปไอ้โง่
โดยหมึก
ยิงแม่งดิ
ไอ้หมึกนี้เป็นปืนวัดปืนได้หมดทุกตัวเลยไม่ว่าจะอยู่บนรถหรือว่าอะไรไอ้หมึกจะเป็นตัวชนปืนผมว่า มันจะเข้าไปหาปืนมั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 นเน้นอาศัยว่ามันแม่นกว่าเขา ก็มันแม่นกว่าเขาจริงอ่ะ คนนี้จะเป็นคน support เพื่อนเยอะ สำคัญจัด
ไอ้สภามึงดันขึ้นมาฟังเสียงกูดันขึ้นมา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 เอ็มดันขึ้นมา
ไอ้มึง โอเคสวยฝั่งเอ็มพีสวย
ออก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 
พี่เกตวงช่วยไล่หน่อยพี่สองสามคันเลยพี่ช่วยหน่อย
วงวง อี พี ทำที่อะไรคนนี้ไม่ค่อยได้นะ เขาเขาจะรู้ตลอดเลยว่าวงอ่ะมันมันมาตรงไหน เห็นปะคนเนี้ยวงอาจจะทำที่อะไรคนนี้ไม่ได้เขาจะรู้ว่ามีคนวาง แต่หมึกเนี่ยตัวตัวในไฟที่แม่นสัตว์วัดกับปืนได้หมด
สี่คัน
เห็นไหมสไตล์แม่งแตกต่างกันจัดดูดิ ไงดูปืนเขานั่นน่ะมันเห็นหมดอ่ะอ่าเรียบร้อยโดนยิงเลยสัตว์
ปืนไหนยิงกูวะ
กูเพิ่งจบไอ้มึกอีเอาหน่อยดิ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนยิงฟรีเดี๋ยวกูแก้ให้ตรงไหน
เว้ยพี่อยู่ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วบนเขาบนเขาพี่
มึงจะยิงโดนได้ไงวะถ้ามึงยิงโดนนี่ก็ไม่ใช่คนไรสัตว์
ลงไปหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยภาพลายขนาดนี้
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ผมหน่อยฟังผมหน่อยดันขึ้นไปซ้ายหน่อยลงตรงเนินนะเพื่อนโดนซ้ายเนินซ้ายเนิน
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ซ้ายเนินซ้ายเนินเพื่อนโดนออกซ้ายเนิน
ออกมาซ้ายหน่อยเพื่อนฝั่งกังหันฝั่งกังหันเพื่อนโดนออกฝั่งกังหันเพื่อนโดนออก
ไอ้มึก
เฮ้ยเหี้ยแม่มันไม่ถึงหรือกูโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้คนนี้โดนแล้ววะ ดูดิคนนี้โดนแล้วเขาจะแก้สถานการณ์ยังไง เขาเล่นตรงนี้
ชุบชุบชุบตรงนี้ชุบ
พี่เกตพี่เกตมันมา
พี่เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้โห เนี่ยมันต้องมีคนคออย่างไอเสียงเมื่อกี้เนี่ยแบบลั่นทุ่งอ่ะถ้าคนนี้มึงลองนึกสภาพคนนี้ไปคอได้ไหม เบาๆไม่มีใครได้ยินหรอกไอ้เหี้ยมึงดูอย่างไอ้เนี้ยไอ้เหี้ยใครวะไอ้บัสแม่งเฮ้ยไปทางซ้ายหน่อยไปทางซ้ายหน่อยซ้ายอีกอย่างเงี้ย
ไปบ้านหน่อย
ขอรีบขอรีเพื่อนฝั่งบ้านเขาฟรี
ไปบ้านก่อนไปไปก่อน
ทำไมยิงไม่ลงวะ
ไปหลังไฟหน่อยได้ยินไหม
หลังไฟหลังไฟหลังไฟ
ลุงคิดว่าการยิงปืนของลุงเก่งกว่าเมื่อก่อนไม่ครับเมื่อก่อนเก่งกว่า ไม่ไม่ไม่ เมื่อก่อนเก่งกว่าเมื่อก่อน reflex ดีกว่า
งั้นเอาสบอกเอาสบอก
ตอนนี้ reflex ช้าจัดเลยครับ เมื่อก่อนอะเล่นเล่นเล่นยิงปืนได้วัดได้ครับ ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยได้แล้วเด็กๆมันมัน reflex ไวอะ
ฟ้าสองคนพอสองคนพอไปตรงนู้นไปบ้าน
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างมันมีคลิปหนึ่งของ อะไรวะไอคลิป Formula One ที่เขาเป็นนักแข่งอะที่เขาจับมือสองมือใช่ป่ะแล้วก็โยนปล่อยปล่อยลูก ปล่อยลูกอะไรออกจากมืออะแล้วเขา Formula One แป๊บเดียวเขาจับอะแต่เขายังไม่ยังไม่ถึงไหนเลยเขาเขาจับแล้ว แต่ของผมน่าจะตกพื้นแล้วอะประมาณนั้นอะ
มีหน่อยเพื่อนมีหน่อยมีหน่อยมี
ให้ทำอะไรมึงเอาสมองดิ เฮ้ยขอบุดดิ
ปีปีละไอ้แค่นี้ปีละ
ไฟเอาปะ
งละงละบูได้บูได้บูได้
อะไรอะไรลงมือไอ้ควาย
เหี้ยขยะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังรีตัวนึงข้างหลังข้างหลัง
กูว่ายากอ่ะนี่
แม่งบัฟกันโหดจัดอะไอสัตว์
เฮ้ยเขารีตรงถนน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
หน่อยหน่อยบอสบอสกดหน่อยบอส
เอ้ยโอ้โห
พี่ตอนพี่ตอนซ้ำหน่อยเห็นป่ะล้มละตอนพี่ปล่อยเลย
ปืน
หน้าคุก
ปืนกระบอกนี้ปืนกระบอก
เฮ้ยตัวปืนตัวปืนมาดิ
คุกสองตัว
เดี๋ยวผมต้องบอกเอ็กด้วยเนี่ย เอ็กอยู่ป่ะเอ็กเอ็กมึงก่อนก่อนจะเริ่มหรือว่าอะไรหรือว่าตอนเนี้ยมึงต้องปรับ damage การชนคนให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ทำ
กูว่าเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มึงมึงต้องปรับเลยอ่ะ
เพราะเราไม่มีที่หยุดรถ
ใช่ใช่เราไม่มีที่อยู่รถมันมันชนกันอยู่แล้วอ่ะบางคนมันไม่ตั้งใจชนแต่ว่ามันมันภาพมันอาจไม่ตรงมันกลัวเดี๋ยวจะเกิดปัญหาแน่
ใช่ใช่พยายามให้เอ็มดูให้อยู่
เออมึงมึงแก้มึงแก้หน่อย
ใช่เดี๋ยวจะมีซ้อมนี่หมายถึงซ้อมไม่รู้วันไหนอาทิตย์